สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้สมจิตสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง 10 อันดับเกาะที่สวยที่สุดในไทย และก็ว่าน่าเที่ยวที่สุดในไทย สมจิตเห็นก็ถือว่า โอ้ ประทับใจมากพี่น้อง ก็อยากจะไปเที่ยว ความฝันของสมจิตก็คิดว่ามาไทยก็คิดอยากจะไปเที่ยวทะเลพี่น้อง แต่ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สร้างตนสร้างตัวเนาะพี่น้อง เก็บเงินเก็บทอง ก็มีความหวังว่าถ้าได้เงินได้คำจักเล็กจักน้อยก็อยากจะไปเที่ยวอยู่ทะเล แถวภาคใต้ภาคกลางบ่ของไทยก็ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็พี่น้องชาวลาวก็ถ้าได้มาเที่ยวไทยก็หลายๆ คนก็อยากจะมาเที่ยวทะเลเนาะพี่น้อง เพราะว่าประเทศลาวก็เป็นประเทศหนึ่งที่บ่มีชายแดนติดกับทะเล ก็ถือว่าถ้าได้โอกาสมาเที่ยวไทยก็ว่าอยากจะไปเที่ยวทะเล ก็หลายๆ แหล่งท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง อยู่ฝั่งไทยที่เพิ่นมีฉายานามว่าเป็นเมืองน่าเที่ยว ติดอันดับต้นๆ ของโลกแล้วพี่น้อง ถ้าว่าตอนมาเฮายังบ่มีเวลา ถ้ากลับเมือบ้าน ถ้ามีเวลา มีเงินมีคำ เฮาก็คิดอยากจะกลับมาเที่ยวอยู่ทะเล เที่ยวเกาะ เที่ยวดอน ไปสัมผัสกับน้ำทะเล อยากไปอาบน้ำทะเล ที่เขาว่าอาบน้ำทะเลสีดำ
โอเค
แต่สมจิตนี่อาบจั่งใดก็คือสิบ่ขาวเนาะพี่น้อง ก็อย่ามันเนาะพี่น้อง ภูมิใจพ่อแม่ปันให้ ก็ดำ สีดำบางว่าหาได้ฮีบเอา เขาว่า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองได้เกิดมาดำเนาะพี่น้อง ก็ถ้าพี่น้องคนใดที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้ว ถ้าพี่น้องอยู่ในจังหวัดใด อยู่ในแหล่งท่องเที่ยว สามารถคอมเมนต์แนะนำแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ ให้บ่าวสมจิตเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ทักทายสบายดีกัน เพื่อสมจิตก็สิได้แนะนำให้พี่น้องชาวลาวที่มาเที่ยวไทยก็ไปเที่ยวด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนเพื่อนฝูงของสมจิตก็คิดอยากจะมาเที่ยวอยู่พี่น้อง ถามสมจิตอยู่ว่า แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลเป็นจั่งใดเนาะ แต่สมจิตก็บ่เคยไปจักเทื่อ ก็สามารถแนะนำให้ได้เนาะพี่น้อง แหล่งท่องเที่ยวหลายๆ ท่องเที่ยวก็ เอา เฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี้ชิลไปไหนก็ขอพาเพื่อนๆ ไปนอนแช่น้ำในทะเลสวยๆ ของเมืองไทย มีทั้งทะเลใต้ ทะเลฝั่งตะวันออก ขอบอกว่าสวยทุกที่เลยล่ะค่ะ จะมีที่ไหนบ้างตามไปชมกันเลย หน้าร้อนก็ต้องคู่กับทะเล และทะเลใต้ที่สวยเป็นอันดับต้นๆ ของบ้านเราก็คงหนีไม่พ้นหลีเป๊ะ เกาะที่เหมือนอยู่บนสวรรค์แต่โดนย้ายมาอยู่บนทะเล ความสวยงามนั้นก็ไม่ต้องกล่าวถึง เพราะชื่อเสียงนั้นก็โด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็มีอย่างครบครันบนเกาะ บวกกับวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวเลบนเกาะ หาดทรายสีขาวดั่งเพชรที่จับคู่มากับน้ำทะเลที่ใสราวกับกระจก จนทำให้ลืมหลายอย่างที่เคยต้องการ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หน้าร้อนทีไร ใครๆ ก็อยากมาหาหลีเป๊ะกันค่ะ ไปเกาะหลีเป๊ะแล้วอย่าลืมมาแวะที่เกาะอาดังกันนะคะ โดยเกาะอาดังนั้นเป็นเกาะที่อยู่ใกล้หลีเป๊ะมากๆ ใช้เวลาเดินทางโดยเรือหางยาวประมาณ 15 นาทีเท่านั้น แต่ขอบอกว่าอารมณ์ความรู้สึกของเกาะนี้จะแตกต่างจากเกาะหลีเป๊ะคนละแบบเลยล่ะค่ะ แม้ว่าน้ำทะเลที่เกาะอาดังจะไม่สวยเป๊ะเวอร์เท่าเกาะหลีเป๊ะ แต่เกาะอาดังเป็นเกาะที่มีความอุดมสมบูรณ์และสงบมากกว่า โดยเกาะอาดังนั้นเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตา ใครที่ชอบความสงบ แนะนำให้จองบ้านพักอุทยานลองมานอนพักสักคืนสองคืน แล้วคุณจะตกหลุมรักเกาะแห่งนี้จนไม่อยากกลับบ้านกันเลยล่ะค่ะ ไปชมทะเลสวยๆของกระบี่กับเกาะรอกที่ได้รับฉายาว่า Queen of Andaman เรียกว่าเป็นเกาะสวาทหาดสวรรค์ได้เลยล่ะค่ะ น้ำใสแจ๋วทรายขาวจั๊วะดีงามสมฉายาราชินีแห่งท้องทะเลอันดามันกันเลยล่ะค่ะ เกาะรอกนั้นอยู่ในการดูแลของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ค่ะ โดยการเดินทางสามารถไปได้ทั้งทางกระบี่ ภูเก็ต และจังหวัดตรัง ใครที่อยากมาชมทะเลที่สงบสวยราวกับสวรรค์ก็มากันที่เกาะรอกได้เลย มากระบี่ก็ห้ามพลาดมาชมความสวยงามสุด unseen ที่ทะเลแหวกกันค่ะ โดยทะเลแหวกคือหาดทรายที่เชื่อม3เกาะ คือเกาะไข่ เกาะทับ และเกาะหม้อเข้าด้วยกัน ซึ่งในช่วงน้ำขึ้นเราจะเห็นเกาะทั้ง3เกาะแยกออกจากกัน แต่ถ้าน้ำทะเลลงปุ๊บเราก็จะเห็นสันทรายสีขาวราวกับแป้ง ปรากฏขึ้นมาเชื่อมเกาะทั้ง3เข้าด้วยกัน เกิดเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ต้องมาชมให้ได้กันสักครั้ง แนะนำว่าอยากชมทะเลแหวกสวยๆ ควรมา 5 วันก่อนและหลังวันขึ้น 15 ค่ำค่ะ ก็จะเห็นทะเลแหวกได้อย่างสวยงาม ซึ่งฤดูการท่องเที่ยวของทะเลกระบี่คือประมาณเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปีค่ะ จากกระบี่ไปเที่ยวต่อที่จังหวัดภูเก็ตกันค่ะ ซึ่งเกาะฮอตน้ำทะเลสวยใสในภูเก็ตก็ต้องที่นี่เลย เกาะไม้ท่อน เกาะส่วนตัวเล็กๆ ที่เป็นเหมือนไข่มุกซ่อนตัวอยู่ในฝั่งอันดามันทางทิศตะวันออกของเกาะภูเก็ต จากภูเก็ตใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีเท่านั้น ด้วยธรรมชาติใต้ท้องทะเลที่อุดมสมบูรณ์ บรรยากาศสวยงาม อากาศบริสุทธิ์ ทำให้ที่นี่เป็นเกาะในฝันของใครหลายคนที่อยากเดินทางมาที่นี่ให้ได้สักครั้ง ยังอยู่ภูเก็ตกันต่อค่ะ กับเกาะเฮจังหวัดภูเก็ต อีกหนึ่งเกาะสวยน้ำใส เดินทางไปง่ายใช้เวลาจากท่าเรือฉลองเพียงแค่ 10-15 นาที ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเกาะเฮจะไปเที่ยวแบบ one day trip ค่ะ ไปเช้าเย็นกลับ โดยตอนกลางวันเราจะเห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันมากมาย แต่ถ้าคุณอยากสัมผัสเกาะนี้แบบสงบ แนะนำว่าลองหาที่พักพักกันสักคืน รับรองว่าคุณจะได้สัมผัสเกาะสวรรค์แห่งนี้ในแบบที่สวยงามสงบ จนไม่อยากกลับบ้านกันเลย
เฮ้ย
หมู่เกาะซิมิลัน อีกหนึ่งความฝันของคนรักท้องทะเลที่ต้องมาชมความสวยงามให้ได้กันสักครั้ง โดยเกาะซิมิลันนั้นตั้งอยู่ในจังหวัดพังงา มีทั้งหมด 9 เกาะ เรียงลำดับจากเหนือมาใต้ได้แก่ เกาะหูยง เกาะปายัง เกาะปาหยัน เกาะเมี่ยง เกาะปายู เกาะหัวกะโหลก เกาะซิมิลัน และเกาะบางงู ซึ่งหมู่เกาะสิมิลันเป็นหมู่เกาะที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหมู่เกาะที่มีความงามทั้งบนบกและใต้น้ำ ที่ยังคงความสมบูรณ์ของท้องทะเล สามารถดำน้ำได้ทั้งน้ำตื้นและน้ำลึก ใครที่ชอบดำน้ำชมความสวยงามของท้องทะเล ห้ามพลาดเกาะนี้เด็ดขาด จากเกาะทะเลใต้ เราจะพาไปชมเกาะสวยในภาคตะวันออกกันค่ะ กับเกาะขาม สัตหีบ จังหวัดชลบุรี ที่นี่เป็นที่เที่ยวแบบ one day trip เช้าไปเย็นกลับ ไม่สามารถค้างคืนบนเกาะได้นะคะ เพราะอยู่ภายใต้การดูแลของกองทัพเรือ เปิดให้บริการทุกวัน โดยการไปเที่ยวเกาะขามสำหรับวันธรรมดา เราสามารถโทรจองตั๋วได้ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ต้อง walk in ไปซื้อตั๋วเท่านั้นนะคะ โดยจะเปิดขายตั๋วตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาค่ะ สิ่งที่ทำให้เกาะขามฮอตเวอร์ นั่นก็คือชายหาดสีขาว และน้ำทะเลสีฟ้าใส เหมือนกับทะเลใต้ พร้อมกับมีแนวปะการังที่สมบูรณ์กระจายตัวอยู่รอบๆเกาะค่ะ ให้เราได้ดำน้ำชมความสวยงามของโลกใต้ท้องทะเลสุดฟิน และอย่าลืมแวะถ่ายรูปชิคๆกับสะพานไม้หลังเกาะด้วยนะคะ ใครที่อยากสัมผัสบรรยากาศสงบเป็นส่วนตัว เราขอแนะนำเกาะมันนอกจังหวัดระยองค่ะ อีกหนึ่งเกาะสวยของทะเลตะวันออก ที่ดีกรีความสวยความใสไม่แพ้กับทะเลภาคใต้เลยล่ะค่ะ ที่เกาะมันนอกแห่งนี้เป็นเกาะที่เหมาะกับใครที่อยากหนีความวุ่นวายมาพักกายพักใจ เพราะที่นี่มีรีสอร์ทแห่งเดียวภายในเกาะ นั่นก็คือโรงแรมเกาะมันนอก Private Island by Epicurean Lifestyle ใครอยากลองมาติดเกาะตัดความวุ่นวายจากโลกภายนอกก็มาที่เกาะมันนอกกันได้เลย ปิดท้ายที่เกาะสุดท้ายของน่านน้ำตะวันออก นั่นก็คือเกาะกูด ตั้งอยู่ในจังหวัดตราด ได้ชื่อว่าสวยน้องๆมัลดีฟส์กันเลยล่ะค่ะ ด้วยน้ำทะเลสีฟ้าใส หาดทรายขาว แถมยังเป็นเกาะที่เงียบสงบ ธรรมชาติบนเกาะยังคงอุดมสมบูรณ์ เหมาะกับคนที่อยากไปพักกายพักใจโดยแท้จริง ระยะเวลาในการเที่ยวเกาะกูดเราแนะนำว่าคุณควรมีเวลาประมาณ 3 วัน 2 คืนเป็นต้นไปค่ะ เพราะการเดินทางไปเกาะกูดนั้นใช้เวลาค่อนข้างนาน ดังนั้นควรหาเวลาเพื่อไปดื่มด่ำกับธรรมชาติสวยๆของเกาะกูดกันได้อย่างเต็มที่
เป็นจั่งใดพี่น้องท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาฮับชมมาเบิ่งเกาะที่น่าเที่ยวที่สุด หรือว่าสวยงามที่สุด 10 อันดับในไทย ก็ถือว่าสุดยอดพี่น้อง แต่ละเกาะก็บ่น้อยหน้า สมจิตก็ขนาดเบิ่งในรูปภาพนี่ก็ถือว่าสมควรแล้วพี่น้อง ความสวยงาม แต่สมจิตก็อยากจะไปเบิ่งตัวจริงเนาะ อ้าว พี่น้องท่านใดที่อยากจะแนะนำเนาะ แหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ ทางด้านทะเล หรือว่าวัดวาอาราม ภูเขาป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็สวยงาม สามารถแนะนำให้บ่าวสมจิตได้ บางเทื่อมีโอกาสบ่าวสมจิตก็อยากจะไป หรือว่าเพื่อนฝูงพี่น้องชาวลาวที่อยู่ทางฝั่งลาวอยากจะมา ก็บางเทื่อสมจิตสามารถแนะนำให้เพิ่นมาเที่ยวได้เนาะพี่น้อง ก็ขอบใจหลายๆ เบิดทุกผู้ทุกคน แล้วก็เจ้าของภาพเนาะ ทุกคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็ทางนอกประเทศต่างประเทศเนาะพี่น้องที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้บ่าวสมจิต ก็ ถ้าบ่เป็นการรบกวนก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวสมจิตแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ บ่าวสมจิตที่นำเอามาฝาก เอามาต้อน เอามามอบให้ท่านผู้ชม FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวอีกคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเช่นเดิมเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายก็บ่มีหยังหลาย ขออวยชัยพรแด่ FC ทุกๆ ท่านทุกคนให้มีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกประการเด้อพี่น้องเด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบนฝ่ามือขึ้นมาให้ได้แก้วมณีโชค โรคอย่ามาพาน มารอย่ามาเบียดเด้อ มีแต่ร่ำมีแต่รวย ขอขอบใจหลายๆ